คืออีสาน
โอ้น้องศิลป์เนาะ
บ่ สิ่งภาพแต่จนแล้วมันนุ่งอยู่เทิง ปกติใส่อร่อย แต่มันนุ่งอยู่พุง <laughs> สบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคน มื้อนี้ก็
ไปนอนใจหมดเลย
เราอยู่เรือนนี่ตะจะคือบ่เซ็ตกล้อง
นอนอยู่
โอ้ย
ในอันนี้นะ
จะคือบ่เซ็ตกล้อง
ในบอลตำรวจนี่บอลตำรวจหลัก
ก็มาเปิดคลิปอยู่ที่เรือนอลิตาสาวผมยาวเนาะ
มันแต่สบาย
อืม
เรือน ในตลาดนี่แหละพี่น้อง
ก็นอนอยู่ใช้
ตอนเช้าก็มาโผล่อยู่นี่หลายๆคนก็สิว่าเอ้า
แต่รถไฟฟ้าเลยเด้อ
นอนแค่น้ำ
บ่
คำแสงน้องรัฐคือมาโผล่อยู่นี้
เลย อยู่บ่
ก็คืออ่ามีอัน แม่ๆอยู่ฝั่งไทยนี่แหละเลาแชตมาหาข้อยแต่ข้อย บ่ได้ตอบ
อ้าว
ถามว่า น้องรัฐได้ไปกับอลิตาไหมอากอยไปด้วยไหม
ลงตลาดบ่สองเมีย
อืม เอฟ ซี
อยาก
ลงไปรอ
จนทักมาถามข้อย เจ้าได้เมือนำอยู่บ่ว่าซั้น เอฟ ซี อยู่ไทย
ว่า
เออสองสามคนนี่แหละทักมา
โอ้
ก็บ่ได้ตอบ
อยากได้เกิบเฉย
เกือบมีแต่
เออ
เออ
ลองไปเบิ่งเบิ่ง
คืออันนี้มันเจ็บตีน
สิไปสิไปรอมึงเกิบอีแตะ
น้อย
มันเป็นกองอยู่ข้างใน แบบมันเวลาเหยียบบนหินอิหยังมัน เจ็บ
เดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งตลาดเนาะพี่น้องอลิตายังบ่ทันได้อาบอยู่ ยังท่าอลิตาน่าจะช่วยเติบที่ใส่บาตรเนาะ
ประมาณเจ็ดโมงนี่แหละ
เอออันนี้ก็หกโมงครึ่ง
หกโมงสี่สิบจะน้อยแล้ว
จะน้อยไป เดี๋ยวไปย่างตลาดเบิ่งเกิบน้องรัฐเนาะพี่น้องเนาะ
อ้ามันมีแต่คำเฉยๆ
มาอยู่ดงเห็นเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็เป็น
กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องคำแสงบ้านนา
เทื่อแรก เทื่อแรกของน้องรัฐเด้อเพราะว่าอ้ายคำแสงเคยมา
นี่ ครั้งแรก
ไปบ้านสวน
เออตอนนี้อยู่นี่น้องรัฐเคยมาเลยเทื่อนึงมาแวะเทื่อนึงตอนนั้น
เออ
ตอนมากับน้องนาพาทั่วแม่นบ่มาแวะคราวหนึ่ง
มานั่งแป๊บเดียว แม่น มานั่งแป๊บเดียวเมือ
แต่ก็เป็นครั้งแรกที่สิไปบ้านสวนเนาะพี่น้องที่จริงก็ไปแล้วแต่เมื่อคืนนี้เพราะว่ามามาฮอดเมื่อคืนนี้ตอนสิบเอ็ดโมงเนาะ ตอนห้าทุ่มสิบเอ็ดโมงกลางคืนพี่น้อง ก็ได้ไปแวะแล้วก็ บ่มีบ่อนนอนเนาะอยู่บ้านสวนคนหลายแน่ก็ออกมานอนพี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เดี๋ยวสิเข้าไปใหม่เพราะว่ามี
คนหลาย
อิหยังเกิดล่ะ
งานตักบาตรอ่า
มีเพิ่นเฮ็ดบุญ อยู่เฮือนอยู่เฮือนสวนอยู่บ้านสวนเพิ่นเฮ็ดงานบุญเฮ็ดบุญอยู่เฮือนน้อง
เขาทางนี้เลยจ้ะ
น้องอลิตาเนาะ เอาแม่
หรือย่างทางนี้บ่เขาทางนี้
ฮะ ต้องเขาต้องพุ่นบ่ไปยัง
เออ
สวัสดีแม่ มาแต่ตลาด แม่มาแต่ตลาดบ่
แม่เอาเครื่องไปใส่ผ้าขาวเลย
โอ
อ๋อใส่บาตรจะม่วง
้
อ่าประมาณเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่ง โอเคแม่สิไปก่อน
โดย
เลยเลย
โอ้ทั้งพี่เนาะเขาเขาตลาดทั้งพี่
อันนี้นะจะเป็นหาด อดีตบ่
ร้านขายคำ ศรีสมพร อันนี้ก็เป็นตลาด ของอ่าครอบครัวอลิตาแหละ ตลาดดงเห็น
จะมีเปิดแล้วเนาะ
โอ้
เปิดเปิด เนาะ
ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีหยัง
หลายเลย
ตลาดดงเห
อันนี้เป็น็หาดอดีต
น
หาด
มากันสี่คนเนาะ มาหอดแต่เมื่อคืนนี่แหละมาหอมาหอดดึก
นั่งนั่งไหนจ้ะ
บ่ได้ถ่ายเบิ่ง มีไสหานเกิบหัน
เออพูดไม่ที่ไม่ที่ ที่ก็มี
เด้เอาไปเบิ่งก่อน
หิวข้าวไปเสาดิ
หิวแล้วหิวแต่เมื่อคืนนี่บ่มีของกิน ดึกล่ะ ก็เลย บ่ได้กินข้าวซ้ำ
เออเปิดร่ม
สิพากันไปใส่บาตรตักบาตรอยู่เรือนอลิตามื้อนี้เนาะอยู่บ้านสวน เนาะ เขาขายของ ป่าของสดเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ผักกบเขียด
ไปไหนอ่ะ
อืม ก้อนสองพันไปหนึ่งแล้วจะมาทอดให้สุก
โอ้
สบาย
วันสองพัน
อืม
เอา สิบพัน
เอาปะ
เอาสิบพัน
พอดีเลยสิพัน
ขอเงินได้
หึ
ขอเงิน
ใหญ่เติบได้พี่น้อง
เท่าไหร่
ถือ
ของกินตลาด
เป็นหวัดแหน่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำหมากหยังเดะ
อันนี้ก็เคยกินค่ะ มันก็เลื่อย
เออ หมากเดือย
ก็เคยกินตอนปสองผู้ว่าเอามาให้
เคยกิน เคยเคยไปย่างย่างย่าง ตลาดเช้าหรือว่าตลาดมันมื้อบ่ บ่เคยเห็นโอ้พี่น้อง
ซื้อมาแกงบ้านในถุงบ่
กินแกงเห็ดเด้ เออคือว่าแล้วบัดสิตักบาตรใส่บาตรแล้วยังสิมื้อบัดแล้วจั่งแวะตลาดอีกเทื่อ เอาเห็ดมื้อแกง ได้กินแกงเห็ด เป็นโซนไผโซนมันนี่พี่น้องโซนขายผัก ผักติ๋วสมิกอู้ นี่กบน้อย หน่อไม้ ปลาเซปลาแม่น้ำเซ
อืม
ไป
แม่นบ่นะ
ได้แล้วเกิน
ได้แล้ว
สบายด
เอาก็เอาสีอันนั้นเลย
ี
มันจึงบ่เสีย
มันมันจังบ่เสียเนาะ
มันจึงกลมกลืนกับ
เท่าไหร่อันนี้ฮะ
มาก็สิขาไป
ห้อง หกสิบห้าพัน
หกสิบห้าพันกีบ
มันจึงสีเดียวกับขี้ดินอยู่ในห้อง
ได้ยังโว้ย
ในมัน เผือกบ่หรือมัน
เผือก
สูบขี้มูกอยู่ปอดปอดบอกให้นอนตะเว้นตะเว้น
เป็นหวัด เป็นหวัดยามอันนั้น
ไปวัดหย่อนยัง
ยามเช้าซื่อๆอากาศมันเย็นสิช่วยก็เซา
ว่าเรื่องเมื่อคืนนี่บ่จักว่าแม่นไห้บ่จัก
สิช่วยมีน้ำ สิช่วยมีน้ำกินก็เซา <laughs>
มึงบ่ได้กินหนักนี่เตือนมาให้กินโลดบอก
ต้องกินน้ำแต่เช้าเนาะบ่ก็กินก่อนสินอนเนาะกินหลายๆเนาะ
เลาะร้ายอยู่บ่ตลาดนะ
อืม กว้างอยู่เนาะกูเลาะแต่โซนนั้นน่ะ
คนคนหลาย
เห็นบ่ผู้สาวน้อยขายเพียงนะ
ตลาดอลิตา ผู้สาวแต่ผู้สาวแบบผมบอก เพียงเนี่ย
ผู้ที่คักเนาะชาวผมบอก
กู กูนี่ข้อสิขาด
อย่าหยังน้องหลัดใจดีสิตาย
เป็นหยังไดคือ
ใครแต่ว่าน้องรัฐใจดีแหละอู้อมน้ำมันอีหลีเว้ย
อืม
ป๊า
ถามเมื่อคืนนี้ยังยิ้มเปื่อยๆอยู่
ถามว่า
เอามื้อเพิ่นอันมื้อเพิ่นสิเมือปากเซเบิ่งปีนั้นเด้แต่ว่ามาหลายๆคน
ถามอะไรอ่ะ
เออ
นะ ถามว่าผู้ใดไปส่ง
เออก็ส่ง เออคือเก้าโมงอ่ะ
แม่น
อืม
คือเสียงผู้หญิง
เออบวกกันอยู่ในคิวเนี่ยเคลิน
ไอ้ แม่น
มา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 เก้าโมงเก้าโมงเขาว่า
ในคิวอิหยังกลางคืนซะ อื้อ
เรื่องแต่ปีกายนี่ลืมหมดละ
ปีกายยังปีพูจักปีเลย
เออสามเลยเป้อะ
อืม สามปีเลย ข้าวน่ะก็ฮอตแน่หั่นนะ
อุ้ยฮอตดูตัวเขา
เออ เออมึงก็ฮอต
ฮอตดูตัวเขา
คำแสงบ้านผู้ม่วง
อืม
มึงไอ้ห่า
สมพอดอกเส้นทางอันนั้นแบบพาให้พาไปวัดหายโศกอันนั้นบ่อยากให้ขี่กายได้พูดขี่อ้อมไปลักเก็ตพู้
มึงกับ บ้านเมืองพระลานชัย เมืองมึงเอง
กูหาแต่ได้มากกู
ไปพี่น้องเดี๋ยวรอถ่ามื้อนี้สิไปตักบาตรอยู่เฮือนลิตาเนาะ
ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ
เบิ่งบรรยากาศบ้านสวนพาน้องรัฐไปน้องรัฐก็สิไปครั้งแรกพี่น้อง เป็นจั่งใดครั้งที่สองแหละเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไปแหละ
บ่ทันได้เหยียบฮอดดิน
จักเทื่ออะไรไป
เมื่อคืนนี้บ่ได้ลงบ่ลงบ่บ่ได้ลงซ้ำแสดงว่าบ่ทันได้ไปเนาะ
บ่ทันได้ไป นอน
เมื่อคืนนี้เพราะว่านั่งในรถแล้วก็ออกมาอีก ไปพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปใส่บาตรไปเบิ่งบรรยากาศนำเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดบ่
ยังบ่ได้เข้าไปคืนนี้ก็เข้าไปอยู่ตอนดึกๆ
บ่ได้มาโดนโดน
คนจนนอนเบิด
เนาะบ่ได้มา บ้านมึงเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อมาอีแตวสิแล่นใส่มึงอีก
อีแตว
มันจื้อกิน
แล้วสิซื้อของไว้ฝากกัน มา แตวพี่น้อง
ไปฝากสาวแต๋วบ่
มาอีแตวอยู่บ้าน หน้ามังหมี่พู้นแหละเนาะเพราะว่า
มันมักกินหยังวะอีแตว
ตักบาตรยังแหล่แล้วมืดเรียบร้อยเนาะเราจั่งสิเดินทางไปเรือนมึงเนาะ
อืมตอนแรกก็กลับเข้ามาอีกแล้ว
อ้าว
อ้าววันเกิด
มื้อนี้บ่
วันเกิดเรา
บ่ได้นอนพู้นบ่ซะ
คือสิบ่ได้นอนพู้นแหละมื้อแลงคือสิได้นอนพี่แหละ
อืม
เมื่อไปอีกมื้อฮื้อก็ได้ แล้วก็จั่งเมื่อ นอนอยู่พู้คืนหนึ่ง
อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะว่าพวกเราสิพากันไปไสเดินทางจั่งใดเนาะ
แบบนั้นแหละ มื้อแลงหามีแต่สิเข้าไปเรือน
มัน ตอนนี้ก็มาฮอดอ่าบ้านสวนอลิตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็กำลังกะเกียม รอท่าพระอาจารย์เนาะเพิ่นกำลังเดินทางมาพี่น้อง จักหน่อยพระอาจารย์ก็มา ฮอดพี่น้องก็เฮ็ดเข้าสู่พิธีเนาะพี่น้องเนาะ ตักบาตรหรือว่าใส่บาตรยามเช้าอยู่บ้านสวน แม่ตาเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่แหละพี่น้อง น้ำก็กำลังเต็ม สิได้ขี่อันนั้นอยู่บ่ ยังเขาเอิ้นว่าเจ็ตสกีบ่ เอิ้นอิหยังอันนี้ สิได้ขี่อยู่บ่มาหลายเทื่อแล้วแต่ Khamseng ก็ยังบ่ทันได้เคยขี่จักเทื่อ คนก็กำลังมามาครบแล้วยังแต่ท่าแต่พระอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์เพิ่นซื่อๆพี่น้อง อันนี้รถ เราแต่งเอาจักรถอิหยังจักชื่อรถหยัง บ่มีชื่อนะจักรถอิหยังเนาะ
รถห้ำมียังเกาะ ได้ถามดิตา เจ้าบ่ถามเราห้ำแหละ อีนี่ คือบ่ลองถาม รถยัง
เราเฮ็ดเอาเองแต่งเอาเอง
ไปซื้อหางแล้วก็เฮ็ดเอาเอง
อืม ไปซื้อโครงห้างโครงสร้างมันละมาแล้วแล้วก็ จอดเองแต่เอง ฮะ มีแต่รถไฟฟ้าเบิดนะขนาดขนาดวิบากที่ขี่ ขนาดวิบากที่ขี่ออกไปก็ยังไฟฟ้า <laughs> แม่นสีมือลั่นบ่ สีมือลั่นเบิดเลยส่วนหลายพวกรถไฟฟ้า ขนาดรถวิขนาดรถวิบากยังเฮ็ดไฟฟ้าคิดเบิ่งพี่น้อง แล้วก็รถเอ่อซูโม่แล้วก็รถในคลิกนี่ ก็รถไฟฟ้าเบิดนี่ แต่ละคันมันก็จะเพิ่มความแรงแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ขึ้นกับ ขึ้นกับแบตเตอรี่
คันงาม มีแต่คันแห้งๆเนาะ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านสวนเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อตอน อ่าเข้าสู่พิธี เข้าสู่อัน การใส่บาตรตักบาตรเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านสวนเป็นครั้งแรก น้องรัฐก็มามาเห็นเป็นครั้งแรก เห็นบ้านสวนเป็นครั้งแรก
โต
ฮะ
สิเก่งจักแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เฮ็ดโตบ่ถือ
หลายเติบนะ
สิเฮ็ดได้หยังกัน นี่แหละมีแต่ถ้าเพิ่นพระอาจารย์มาเนาะพระอ่า แม่ลิตาว่ายังถ้าพระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นกำลังเดินทางมาไกลสิฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่ง จะได้อาจารย์ตื่นทำ
อืมขี้โม
มักเมียหมู่จะได้
ไปตายซะ ถ้าเป็นแนวนั้น
มันขึ้นที่มึง
มันขึ้นอยู่กับตัวมึงแล้ว
ต้องทำยังไงอ่ะ ชอบด่าผัวต้องทำยังไง
อ่ะ ฮะ
ชอบด่าผัวต้องทำยังไง
ไอ้แจ๊ดวะ มึงเบิ่งแล้วไอ้แจ๊ด ยังไม่ได้กินข้าว
มึงก็อย่าไปด่าดิปากมึงอยู่ดีๆ
เจ้าหน่อยจะกินอลิตาก็จักอยู่ซะ
อลิตาอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
เออเขายังฟังธรรมอยู่
อยู่ในห้อง
เอ้า บ่เห็นฉันอยู่ไหนคือเห็นหยังเขาในบอนเขาใส่บาตร
ก็ถ้าให้ พระอาจารย์เพิ่น สอนธรรมก่อนอิหยังแล้ว
เอ อกะ
ให้พระอาจารย์
แล้วก็ใส่บาตร
พระอาจารย์บัดสันก่อน
ผู้ได้ขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงบ่ ถ่ายเบิ่ง อาจารย์ตื่นทำได้นี่
เอาตกได้
พระอาจารย์นิกร
มาหมด
โอ้เพิ่นมาแต่พู้นเพิ่นบ่มาแต่ฝั่งไทยแม่นบ่
เพิ่นไปศึกษามาแต่พุ่นละ
อ๋อ
เออยังบ่เคยมาหมดเลย
แต่เพิ่นอยู่วัดดงผูเพิ่นอยู่ป่าพู้น โทรศัพท์บ่ใส่
วัดป่า
อยู่วัดป่าดงผู
แม่นบ่คือเห็นเพิ่นถืออยู่
ออกมาจากได้ลิน อยู่ในบ่ได้มีเน็ตบ่ได้มีหยังถ้าไผไปบวชบ่ได้ลินโทรศัพท์
อ๋อ
อืม
บ่ให้ลินเลย
ไฟก็บ่มี
แม่
ต้อง
ไฟฟ้ามี
สามารถตัดขาดเนาะ
<laughs>
แม่น เน็ตบ่มี มีแต่โทรเอาอย่างเดียว
เปิดไป
เด้ลิตา
ใช่
เด้
อืม อาที เอามันมาพี่แล้วมันเด้อเด้อเด้อ เอามาพี่
นี่
เอาอาทีมา
นี่แหละ พระ
ลิต้า
ไปเรียน
เอามาพี่ สิตบหูอาทีเบิ่ง
อย่าได้
ตบหูจำแจวโลด
อาทียันหมด <laughs> ยันหมดกิน
นี่แหละทุกคนมาหอดเลยเด้อ
เหมือนเห็นข่อยหายอีกนะจ๊ะ
นี่แหละนี่
หายไป
อ่ะ นางรัดบ่เคยเข้ามาจากเถื่อ
เราแนมเจ้า หน้ามันโหดเกินไป
บ่เคย
เป็นยังเป็นยังทรงผมข่อย
บ่เคยเลยบ่
เห็นแต่ในคลิป
บ่วะ เออเป็นทรงผมเจ้า
เห็นแต่ในคลิป
มันกว้าง
แล้วบ่จือ
กะกูอ่องอะไรผู้
เรารับเจ้าอยู่แล้ว
ผู้ผู้ผู้ ผู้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  มีน้องป้าให้ดินดิกมีบ่ปลาคอ
มี
มันก็มีเบิดนั่นแหละ
นี่บอลจับไปถิ่มกินนี่ ลายขนาดนั้นปลาคอ
ลงเอา
อ้าวอาทีมาเลยเหรอ เจ้าถิ่นมาเลย
หมดแนมหนาอีก
เจ้าถิ่นมาเลย
บอก ไปลูกซิโร่เอ้ย เมื่อไหร่เราจ้องเจ้าอยู่
ห่านห่านนี้ยังบ่ได้เปิดเด้อ
ยังบ่ทันเปิด
ยังบ่ได้เปิด
เอ่อ
ตอนนี้ขายบ่ได้
นี่ก็จะเป็นโซน ข้างนอกเนาะ โซนอาหาร นี่ ใช่เลย เอาถามไหมจะซื้อหยังก่อน
ปากฟ้าฟ้าเปียงฝลี
ป้าซื้อจากคือหยัง <laughs> ขอถามสามเทื่อก็ยังบ่จื้ออยู่
ไปซื้อยังติ
ซื้ออันไปอิหยัง
ฝาใส่
ผ้าโพนหลีหยังนี่
ฮะ
เอามาไหมจะซื้อหยังก่อน
ฟ้าเปียงฝลี
อิหยัง
ฝาใส่ซะ
<laughs> ป่าเพียงโพนหลี
ว่าไหม
แม่น แม่นบ่ เอาบ่ซ่าๆเอาบาทหนึ่งไอ้ถามบาทหนึ่งบาทหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังพากันนั่งฟังธรรมเนาะพระอาจารย์เพิ่น อ่าฟังธรรมเล่าธรรมสู่ฟัง อยู่เทิงพุ่นแหละ เอ่อ ตามอัธยาศัยพี่น้องพากันนั่ง ตามห่มไม้ห่มตอกก็ได้เนาะนั่งนั่งฟังอยู่ทางนอก ก่อนสิอันนี้เนาะก็พากันนั่งฟัง นี่แหละ พวกเราก็นั่งนั่งอยู่นี่แหละ
ถ้าซื้อเพิ่มจะหน่อย
ไอ้เพิ่ง อ่ะ บ่เฮ็ดพิเศษให้เดี๋ยวนี้
อันน้อยเอิญเขาเอาถั่วมาให้แน่ อยู่หลังบ้าน
ตา
เออพ่อกันเนาะเนาะ เอาพร้อมตั้งนมัสกา
นี่ปรุงเฟอนี่ ห่านเฟอยกมาแต่ตลาดได้นี่
ร
<laughs> ยกอยู่ตลาดมันตั้งอยู่พี่
ขอโอกาสนะพระอาจารย์พวกเราจะได้พร้อมเพรียงกันกล่าวคำถวายสังฆทานเนาะค่ะเนาะ
ใส่แบบ แบบว่าบ่จำกัดนะอย่าใส่แบบนี้
เอาก็เราขอเป็นต้นเสียงนะ ตั้งนะโมพร้อมกันนะสามจบกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ถ้าแซงใส่บ่นี่
อะระ
หึ
ใส่บ่บ่
หะโตสัมมา
ของเพิ่งที่เด่น
สัมพุทธัสสะ
เด้ยังตัวน่ะจะสิปรุงเองบ่
นะโม
อืมขอยปรุงเองก็ได้
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกมันแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยมาวางหน้าบาทเลย
นะโม
ร้านเฝอ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อ่าไปแต่เสพแท้
เพื่อการหาบทราบแห่งสงฆ์ พวกข้าน้อยทั้งหลาย
เด้อ ใส่แก้ว
หมายมี
ใส่ระบาเจียว
หมู่ญาติธรรมทั้งหลายเนาะ
เคยแก
อย่าใส่ลายเด้อเผ็ดเด้อเฮ้ย
ครอบครัว ต้าพรสวรรค์ครอบครัว
อย่ากินเผ็ดหลาย
ธรรมทั้งหลายเนาะ
แล้วเลย
อืม
ผู้เป็นเจ้าภาพเรื่องต่างๆ
บีบบางนาวอีกในเด้ออันหนึ่งสองอัน <laughs>
พร้อมทั้งกัลยาณมิตร และจิตศรัทธาทั้งหลาย
อู้ลม
มีความประสงค์จะถวาย ภัตตาหาร สังฆทาน และเครื่องไทยทาน ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เส้นแบบว่าตั้งยางพร้อมด้วยโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ตั้งยางร้อยห้าสิบหน่วยโต๊ะอีกเจ็ดหน่วยค่ะเนาะ
อันเดียวก็พอ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อันเดียวก็ได้ละ
บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ได้แล้วบ่
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
เดี๋ยวก็มาใส่ผักทางนี้
ขอตั้งจิตเจตนา
<laughs>
ในจาคะสัมปทาน
ปรุงเฝอทุกคนป๊าดของอลิตา
ขอน้อมถวาย
บ่ของอลิ
บ่
ภัตตาหาร สังฆทาน และเครื่องไทยทานที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ให้แด่พระภิกษุสงฆ์
เอ้า ให้บอกบ่รู้อ่ะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงหับ
เออ เขาตั้งนั่นนั่น
ซึ่งภัตตาหาร
เอาไว้ให้หมูใส่เอาต้นไม้ใส่
และเครื่องไทยทาน
ไปก่อนเด้อ
ที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เอา
สบายดี
ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย
บ่ไป
แกตาเอาน้ำมาให้อ้ายหน่อย
ปะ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 
สุทินัง
ปะปะ
นี่น้ำเนี่ยฮะ
วาตเมธานัง
ปะปะปะ
อาสาวะ
นี่ นี่มันอยู่ฮะ
กยาวหัง
นั่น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 
นิพพานะ
บ่ไป
สะเอะแล้วค่ะ
ปัจจโยโหต
บ่ไป ติดนาริตา
ุ ทานที่ถวาย
มาทำอีกบ่ได้ดึงนะ
จ๊ะเอ๋
แล้ว
วะ
จงเป็นเหตุนำมา
จ๊ะเอ๋ อ
อืมื
ม
ซึ่งความสิ้นอาสวะ
เอ้า กำลังแข่งกัน
จงเป็นปัจจัย แก่นิพพาน
อันนั้นมาอู้มาที่นี่เอ้า
อันจะเป็นไปเพื่อประโยชน์
ห้ามเอาถนนมาเด้อ
และความสุข แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ยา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 
ตลอดกาลนาน
ฮะ
อีกประการหนึ่ง
ยายายา
ขอผลแห่งทานนี้ จงสำเร็จแก่
บ่ไป
ญาติของพวกข้าน้อย
อายุ
เออ
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
อืม
ขออุทิศ
อืม
ไป
ถึงพ่อบุญมีเมืองหาน
เร็ว
แก่ศรีวิไสศาสนวงศา
บ่นั่ง ข้างนั้นสิ
ขอญาติของพวกข้าน้อยทั้งหลาย
ๆผู้เดียวสองถ้วยเลยได้
นั่งข้างนั้น
เนี่ยมึงเลย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
โอ้ ลืมสิเราสิ
ได้บริโภคทาน
นั่งข้างนั้น
เออ
โอ้ขออุทิศ
เออถึกแล้วสะ
พักอยู่บ่ำอยู่
นั่งข้างนี้ได้สะ
เอาไปนั่งข้างนั้นแล้วปีนามาลมพัดนะ
ปินาไปใส่ร่ม
ก็คือ มนาเออกระทือเลยปีนาแล้วเราไปนั่งข้างนะ
โอ้กินแล้วนะ
นี่
หิวข้าวแต่คืนนี่นะ
เอาลมมาให้
จ้างเขาเอาไปยัง
นะ เขาคิดว่าลมมามา ขอโทษโอ้ย
โอ้ โหเฮ็ดเลยได้ อืม
เมื่อคืนนี้อยู่ไปเปิดอยู่
จะตีกันอีกเลย
มึงได้ยิน
เมื่อคืนนี่เสียงยัง
มึงได้ยินเสียงยังขึ้น
เสียงปะ เปี้ยงโซ่จาก
ว่าเตียงนี่ใช้ฟองอ่ะมันน่ะโมเอามาใส่ เป็นฟองแบบฟ้าๆน่ะ
มันหัก
ก็ฮักมาแต่เขาแล้วบ่
เอาเสียงดังตึมหาเสียงยัง
บ่ได้ฮัก มันเอ็นจักจักเสียงหยังเสาดังเลยบึบบึบ สองสามบาท
คนมีมาขอแล้วบ่
บ่มันจะดังอยู่นอก
มาจะใส่
ห้องนะจักมันดังไสเสียงคือ คือมีแนวอันแนวอันนั้น
แม่บุญเรืองจันทนามพร้อมจากสโน
ใช่ก็คืออย่าง
ร้อนขนาดอยู่ในหันกะ
มีเนาะพิเศษ
กูก็ร้อนคือกัน
เป็นแบบ
บ่นอนกะ
แล้ว
เออมันเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นตามีผีอยู่นะ
กูปิดไฟใช่
มาพี่น้องกินเฟอ คักว่ะนัวคักเลยว่ะ ละเอียดแซ่บเลย
พวกเจ้าฮู้บ่ ตัวเซโนมันมีอย่างใดก่อน
พากันตักบาตรหรือว่าใส่บาตรเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็พากันกิน กินเฟอกินข้าวเนาะ
สมัยที่สามเมเซโนเขาจะฟานอ้อย
อากาศดีเนาะ
จ้าง
อืม ลมว่อยๆพี่น้องเลยอากาศอากาศดีมันเป็นป่านะพี่น้อง ป่าใหม่เนาะมันก็เลยอากาศดีเนี่ย ถ้าอยู่น้ำเมืองแน่ในน่าจะร้อนอยู่ดอกมันแดดแดดแห้งอยู่แต่ว่ามันอยู่น้ำป่า ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้องมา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 
แค่น้องแน่ น้ำก็เลยลอง
อ่ะพี่น้อง
เออแซ่บบ่
แซ่บคือบ่เวิร์ด
ปลาสิเอาสิเอาให้ถ้วยเบิดเลยบ่นี่
นี่จะไว้จะไว้เห็นมันนี่นี่จะไว้เห็นมันนี่ แซ่บได้ละเห็นละเห็นนัวนัว
กินเส้นได้ แต่ว่าเรากินเบิดไว้มัน
แซ่บละเห็นนัว
แซ่บหรือหิวข้าว
แม่นมันสอง
เป็นบ่ซองเนาะ
เสียบดออกไปแล้วเอ้าคือว่าไว้แถว
บ่บอกอยู่เฮือนก็มีหมี่เด้ สิบอกก็บอกว่าอยากกิน
บ่บ่ได้หิวปานใดแต่ว่า
มีแต่อยากให้
แต่ว่าก็จะอันนั้นอยู่ก็เลย
อยากไปเลาะสิบ่
เด้อเด้อ เอาลงลุมบ่
ย่อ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 
พี่เพิ่งมาทางไหน
มันแหลด ไอ้เพิ่ง อืม
เอาแหละพี่น้องเฮาก็กินข้าวที่หนังกันเดี๋ยวสิพากัน
มานั่งอยู่ห่มพี่พ่อใหญ่
มันแดดอีกเลย
นั่งซัวข้าวนี่นะ ไปเลย พุ่นน่ะพุ่นน่ะผู้
นั่งเล่นนั่งหัวกับพี่น้อง ตอนแรกก็วันเกิดแม่นบ่
แม่นตะแลงจันงาน
ตอนแรกก็มีงานนี่พี่น้อง
มาเลยมาใหม่
เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเจอเจอกันคลิปหน้าอีกที่หน้า
แดดไรละ
เพราะว่ามีคนอยากซอยอีก
จะไปอยังดึงแห้ง
ฮะ นี่ๆกระถางสีแดงเนี่ย บ๊ายบาย
มันไปเลย